หนี้สินที่ถาโถม เส้นตายที่รัดคอ เมล็ดพันธุ์ข้าวจากปู่ถุงสุดท้าย อาจเป็นความหวังเดียวที่ป้อมจะสู้ต่อเพื่อแม่
เช้านี้ ป้อม ชายหนุ่มลูกหลานชาวนายืนนิ่งกลางทุ่ง ที่บ้านคุ้งน้ำเจ้าพระยา ราคาข้าวตกต่ำ ดอกเบี้ยเฮียช้างจุกที่คอ อีกหกเดือน ถ้าไม่มีเงิน ที่นาต้องถูกยึด เย็นนั้น ป้อมยืนมองผืนนาที่บรรพบุรุษให้ไว้ สมุดหนี้ติดลบ ยุ้งฉางว่าง มือแม่สั่น ที่นาผืนนี้ อยู่ตรงหัวมุม ติดถนนใหญ่ ทั้งสองด้าน ถ้าขายได้ราคาสูง เมื่อปีกาย แม่มะลิเข้าโรงพยาบาล ป้อมต้องใช้เงินด่วน เฮียช้างเจ้าหนี้ คิดดอกสูง แต่เขาก็ต้องยอม ในบ้านแม่ไอเบาๆ บนแคร่ไม้ ยาของแม่ยังซื้อไม่ครบ ป้อมพนมมือสูงท่วมหัว ก้มศีรษะ ปู่ย่าตายาย พระแม่โพสพ ช่วยด้วยเถอะ ลมจากทุ่งพัดครั้งหนึ่ง รวงหญ้าไหวเหมือนตอบเบาๆ เขาหลับตา อธิษฐานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอให้แม่ได้รักษา ขอให้เราไม่ต้องขายนา คืนนั้น ป้อมนอนบนเสื่อผืนเก่า ความคิดหนักอึ้ง ทับอยู่บนอก จนในความฝัน มีเงาปู่นั่งยิ้มใต้ตะเกียง มือเหี่ยวย่น ยื่นเมล็ดข้าวสีทองกำมือหนึ่ง เสียงปู่แผ่วเบา เมล็ดนี้จะพาผู้เจ้ารอด จงปลูกมัน พรุ่งนี้ ป้อมสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรง เหงื่อออกชุ่ม เขาหันไปมองหิ้งพระของปู่ ใต้กระปุกสังกะสีบุบปุก คล้ายมีถุงผ้าขาวซ่อนอยู่จริงๆ เขาทบทวนว่า ตกลงเขาฝันไป หรือเป็นความจริงกันแน่ ในใจสับสนลังเล เขายกมือไหว้รูปปู่อีกครั้ง พรุ่งนี้ ถ้าผมจะเริ่มใหม่ กับเมล็ดข้าวของปู่ จะรอดไหม ราวเที่ยงวัน ป้อมพาแม่มะลินั่งรอคิวรับยา โถงยาวเมียบ เก้าอี้พลาสติกสีน้ำเงินเรียงเป็นแถว หญิงชรา สวมชุดขาวผมเกล้ามวยเรียบร้อย นั่งหน้าซีด ค่อยๆละเอนตัว ล้มพับ เป็นลม ป้อมหันมาเห็นพอดี รีบประคองไม่หัวฟาดพื้น ยื่นยาดมให้ทันที หญิงชรายิ้มจางๆ ขอบใจนะลูก ป้อมยื่นห่อข้าวให้ กินข้าวก่อนครับ แต่นั่นคือมื้อเดียวของเขาในวันนี้ หญิงชราเปิดห่อข้าว ตึงข้าวหอมอ่อนๆโชยมา แล้วกินอย่างอร็ดอร่อย ไม่นาน หญิงชราหันไปคุยกับแม่มะลิเพราะหนุ่มคนนี้เหมือนปู่ทองกับย่าคำไม่ผิดเลย ข้าเคยช่วยงานปู่กับย่าของเจ้า หน้าลมแล้ง บ้านข้าอยู่ท้ายคุ้งน้ำ แม่มะลิยิ้ม ขอโทษที ฉันจำไม่ได้เลย คุณหน้าย่าเหมือนกัน แต่ ลึกไม่ออก สองคนคุยกันถูกคอ คล้ายคนที่รู้จักกันมานาน ป้อมเดินไปที่เคาน์เตอร์ มองป้ายประกาศสะดุดตา ประกวดเมล็ดพันธุ์ข้าว ระดับจังหวัด เงินรางวัลอย่างงาม ลมจากพัดลมเพดาน พัดกระดาษให้ขยับ ราวกับส่งเสียงเรียก ใจเขาเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว พลอยให้เมล็ดข้าวของปู่ เต้นจังหวะเดียวกับหัวใจไปด้วย เหมือนตอบรับคำเชิญ ป้อมยืนอ่านซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้แน่ใจ ความหวังของวันนี้ลบความลังเลของเมื่อวาน เมื่อเขาเดินกลับไป พบเก้าอี้ที่หญิงชราเคยนั่ง ว่างเปล่า แม่เดินไปรับยา หันมาอีกที ไม่มีใครแล้ว ว่าจะชวนกลับด้วยกัน ป้อมชะเง้อมองหาอย่างเป็นห่วง เดือนต่อมา แสงแดดอ่อนยามเช้า เสียงนกร้องหากันไปมา หอบเอากลิ่นดิน กลิ่นโคลนลอยมา แม่มะลิ ป้อม เรียวน้องชาย ทั้งสามคนนั่งสงบในพิธีแสดงเคารพต่อพระแม่โพสพิธีกรรมโบราณที่ชาวบ้านแถวนี้สืบทอดกันมา เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังจากด้านหลัง หญิงชราผมมวย นุ่งขาวห่มขาว ก้าวเข้ามาเงียบงัน ย่าขาว ป้อมสะดุ้ง ย่ามาตอนไหนครับ ผมไม่ได้ยินเลย ย่าขาวยิ้ม เอ่ยเสียงเบา คนสมัยนี้ยังทำพิธีนี้กันอยู่อีกหรือ แม่มะลิยกมือไหว้ท่วมหัว บรรพบุรุษทำมานาน ลูกหลานต้องสืบสาน เคารพพระแม่โพสท่านคุ้มครองข้าวของเราให้งอกงาม แล้วเจ้า ยินดีจะทำต่อจริง ๆ หรือ ย่าขาวหันมาทางป้อม พิธีนี้ไม่ใช่แค่ขอพร มันทำให้เราตั้งใจทำนา เคารพธรรมชาติ และข้าวที่เราปลูก ป้อมตอบหนักแน่น ย่าขาวมองนิ่ง ก่อนถามเบาๆ แล้วทำไม หน้าของเจ้าจึงหมองนัก ป้อมก้มมองพื้นดิน เสียงสั่น นากำลังจะถูกยึด ผมเอาที่ไปค้ำค่ารักษาแม่ แถมปีนี้ราคาข้าวตก ป้อมหยุดไปครู่หนึ่ง แต่ถ้าชนะการประกวด พันธุ์ข้าว พวกเราอาจรอด แววตาเขาทอดไปข้างหน้า ราวกับฝากความหวังไว้ในสายลม ย่าขาวนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วถามช้าๆ ถ้าเจ้าต้องเลือกระหว่าง ที่นาหรือ แม่ ต้องเลือกที่นา แม่แก่แล้ว วันหนึ่งก็ต้องไป ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า แต่ที่นาที่ทำกินต้องอยู่กับลูกหลาน แม่พูดเสียงสั่น ป้อมส่ายหน้า น้ำตาซึม ผมเลือกแม่ เพราะแม่มีคนเดียว ที่นา หาใหม่ได้ ถ้าเป็นผม ผมจะเลือกทั้งสองอย่าง เรียวเงยหน้า พูดแผ่วๆ
เฮียช้าง เจ้าหนี้รายใหญ่ ยืนสั่งลูกน้องเสียงแข็ง ไอ้เขียว ไอ้แดง ข้าได้ข่าวว่า ไอ้ป้อมมันจะเข้าแข่งพันธุ์ข้าว จับตาดูมัน อย่าให้มันปลูกข้าวได้เชียว ที่นาของแม่มะลิ ต้องตกเป็นของเรา คืนนี้พวกเอ็งปล่อยปูปลาหอย กัดต้นข้าวให้เกลี้ยง ทั้งสองพยักหน้าอย่างพร้อมเพรียง เช้าวันต่อมา เหตุการณ์กลับตรงกันข้าม ลูกสมุนทั้งสองมาแอบดู ถึงกับตะลึง ต้นกล้ากลับไม่ตาย แต่ยิ่งถูกกัด ยิ่งงอกงามแข็งแรง ปลายใบชื้นน้ำค้าง สะท้อนแสงเช้าระยิบระยับ แม่มะลิเดินมาด้อมด้อมมองในนา อย่างไม่เชื่อสายตา ปู ปลาหอยวันนี้มาจากไหนเยอะแยะ เดิมไม่เคยมี ทำปูเค็ม น้ำพริก ขายแล้วกัน ว่าแล้วยกมือไหว้ท่วมหัว พ่อปูแม่ปลา ข้าขออนุญาตนะ ข้าทำเพื่อเลี้ยงชีพ แม่มะลิคิดในใจ พวกเราสามคนจะอยู่หรือไป ฝากชีวิตไว้กับเทวดาด้วย เฮียช้าง โมโหใส่ลูกน้อง พวกเอ็งไม่ได้เรื่อง รอกล้าโตอีกหน่อย เอาน้ำหมักฉีดลงน้ำ แม้จะดี แต่ถ้าเยอะเกินไป ข้าวก็เสียหายได้ สองสัปดาห์ต่อมา ผลกลับตรงกันข้าม ต้นกล้ากลับแข็งแรง ออกรวงเร็วกว่าปกติ รวงอวบแน่น แสงเช้าทาบเป็นเส้นทองทั่วนา
ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วทั้งบ้านทุ่ง ชาวบ้านต่างแห่กันมาดู ต้นกล้าทองคำให้เห็นกับตา ตายอยเพื่อนบ้าน ถามว่าพันธุ์อะไรนะ ขอบ้างได้ไหม พันธุ์โบราณครับตา ชื่อทองคำมาจากชื่อปู่ทองกับย่าคำ ป้อมตอบอย่างเร็ว เหมือนมันพรั่งพรูออกมาเอง ใช้ปุ๋ยสูตรเทวดาหรือไง ข้าวถึงงามขนาดนี้ ตาดำพูดยิ้ม ผมก็ยังงงๆเหมือนกันตา ว่าแล้ว ป้อมยื่นห่อขนมข้าวเม่าแจกลุงป้าป้า ตอนนี้ชานบ้านดูแคบไปถนัดตา ขนมข้าวเม่า ฝีมือแม่ครับ แม่มะลิหัวเราะเบาๆ ขนมสมัยปู่ย่าทำง่ายๆนะ ข้าวเม่า น้ำตาลนิด มะพร้าวขูด แม่ทำข้าวเม่าขาย แต่ก็แบ่งให้เพื่อนบ้านกินด้วย ป้าศรีพูดขึ้นมา ถ้าฉันไม่มาให้เห็นกับตา ใครไปเล่าคงไม่เชื่อ ข้าวงามเหลือเกิน เหมือนเทวดามาช่วยเลี้ยง ลมพัดหนึ่งระลอก รวงข้าวโน้มพร้อมกัน เหมือนใครสักคน พยักหน้าอยู่ในลม แกรกเสียงวางแก้วกาแฟกระแทกโต๊ะดัง เฮียช้างรู้ข่าว มือกำแน่น เส้นเอ็นตึง ความโลภอยากได้ที่ทวีคูณ หน้าตาครุ่นคิดแววตาเอาจริง นับถอยหลังอีกหนึ่งวัน ป้อมเตรียมเกี่ยวข้าว เพื่อส่งไปประกวด แม่นอนพักบนแคร่ หน้าซีด แต่กำลังใจยังเต็มเปี่ยม ตื่นเต้นไปกับลูกด้วย ทุ่งข้าวทองคำสว่างไสวใต้แสงจันทร์ ความหวังเดียวที่เหลืออยู่ กลิ่นหอมอ่อนๆ ลอยมาแตะปลายจมูก นี่สวรรค์หรือเปล่า เขาคิดก่อนเผลอหลับไป
แตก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 เสียงรถไถดังทำลายความเงียบเวลาเที่ยงคืน เฮียช้างขับรถไถ หวังไถกลบข้าวของป้อมให้เกลี้ยง ใกล้จะถึงที่นาแล้ว ทันใดนั้นเอง เครื่องยนต์เกิดสะดุดค้างกลางคัน เฮียช้างหันไปดุลูกน้อง ไอ้เขียวไอ้แดงทำไมไม่ดูรถให้ดี พวกเราเช็คทั้งคันแล้วนะเฮีย เปลี่ยนอะไหล่ด้วย บรรยากาศสองข้างทางมืดสนิท หมอกค่อยคืบคลานเข้ามา ไฟหน้ารถกรีดหมอก แต่หมอกหนากลืนไฟ เลี้ยวซ้ายครับเฮีย ไอ้เขียวชี้บอกทาง ข้าจำได้ทางนี้ต้องเลี้ยวขวา ไอ้แดงทะลุขึ้น เฮียช้างโมโห พวกเอ็งเอายังไงแน่วะ วนกลับมาที่เดิมอีก ไม่เขาวงกตหมอกค่อยๆหนาขึ้น ราวกับว่าใครนำผ้าขาวมาบังตาเอาไว้
ป้อมรีบตื่นแต่เช้ามืด ยืนมองทุ่งข้าวสีทองยกมือพนม ตั้งจิตอธิษฐานพูดด้วยเสียงหนักแน่น ลูกขอเก็บเกี่ยวข้าว เพื่อนำไปต่อลมหายใจแม่ ต่อลมหายใจปู่ย่าตายายที่สร้างมา ขอพระแม่โพสพอวยพร ลมพัดรวงข้าวที่เต็มไปด้วยเมล็ดข้าว โค้งขึ้นลง ราวกับคนพยักหน้า เขาเก็บเกี่ยวรวงแรกด้วยมือสั่นๆ ค่อยๆบรรจงใส่ลงในถุงอย่างทะนุถนอม เสียงโลหะกระทบพื้น ป้อมหันขวับ มองไปในครัว แม่มะลิทรุดลง หน้าคว่ำกับพื้น แม่ ป้อมตะโกนสุดเสียง วิ่งเข้ามาประคองแม่ไว้ แม่เอามือกุมท้องบิดไปมา หน้าตาเจ็บปวดราวใครเอาเชือกมารัดเขารีบออกรถไปโรงพยาบาลทันที ป้อมจับมือแม่แน่น แม่ทนอีกนิด อีกแป๊บเดียวจะถึงโรงหมอแล้ว หน้าห้องผ่าตัดฉุกเฉิน ต้องผ่าตัดด่วน ไม่น้อยกว่าสามชั่วโมง หมอบอกสั้นๆ แล้วเดินเข้าไปในห้องอย่างเร่งรีบ อีกฟากฝั่งถนน งานประกวดพันธุ์ข้าวใกล้จะหมดเวลา แม่ยังไม่ออกจากห้องผ่าตัด ป้อมได้แต่เดินวนไปมา พยายามมองผ่านห้องผ่าตัด ย่าขาวปรากฏเงียบๆ วางมืออุ่นบนไหล่ ย่าจะอยู่กับแม่เอง เจ้าเรียวกำลังจะมา เจ้าไปเถิด ป้อมพยักหน้ารับ ยกมือไหว้ขอบคุณ เขากำถุงเมล็ดพันธุ์ทองคำของปู่ไว้แน่น เหงื่อซึมออกที่มือ ฝากแม่ด้วยครับย่า เสียงสั่น ใจวาวุ่น ห่วงหน้า พะวงหลัง เพื่อเดิมพัน แม่ ที่นา และชีวิตใหม่ เขาวิ่งฝ่าทุ่งนา อย่างไม่คิดชีวิต ราวกับมีลมหอบไป ให้ทันเสียงนาฬิกาที่ดังไล่หลัง เสียงโฆษกในงาน ประกาศดังก้อง เตรียมนับถอยหลัง ปิดรับสมัคร ห้า สี่ สาม สอง ปึ้ง ป้อมวางถุงเมล็ดพันธุ์ข้าวลงบนโต๊ะ ทันในเสี้ยววินาทีสุดท้าย แล้วทรุดลงนอนแผ่กลางเวที ไม่แคร์สายตานับร้อยที่มองมา เฮ้ย พวกเราช่วยกันเร็ว คนเป็นลม มือจากทุกทิศเข้ามาพยุง คู่แข่งที่ไม่รู้จักกลับช่วยกันคนละไม้คนละมือ ป้อมได้สติ หายใจหอบ ยกมือไหว้ท่วมหัว ขอบคุณครับ เสียงขอบคุณลอยไปกับลม ราวกับว่าจะพัดถึงคนที่โรงพยาบาล ที่คอยฟังข่าวอยู่ตรงปลายทุ่ง คณะกรรมการขึ้นเวที ประกาศผล รางวัลที่สามได้แก่ เมล็ดพันธุ์ข้าวทองคำรุ่นโบราณหายาก เสี้ยววินาทีนั้น โลกเงียบลง หูป้อมเหมือนดับวูบ ก่อนคลื่นเสียง ยินดีด้วย จะถาโถมเข้าใส่ ลุงป้าน้าอา เข้ามาจับมือแสดงความยินดี ป้อมยิ้มทั้งน้ำตา พ่อค้าหลายรายกรูกันเข้ามา แนะนำตัวไม่ขาดสาย ป้อมตอบไปยิ้มไป แทบจำไม่ได้ว่าพูดอะไรบ้าง มูลค่าเมล็ดพันธุ์ข้าวทองคำรุ่นโบราณหายาก พุ่งพรวดขึ้นทันที เขาหันมองรอบงาน คู่แข่งจากทั่วจังหวัด ยืนกอดถุงเมล็ดพันธุ์ข้าวของตัวเอง ในสายตาทุกคู่สะท้อนถึงความรักในผืนนา เคารพต่อพระแม่โพสพ นี่ไม่ใช่ เรื่องชนะหรือแพ้ แต่มันคือการได้เจอ ลูกหลานชาวนา คนรักข้าวเหมือนกัน โลกของข้าว ยังรอให้เขาปลูกและสืบสาน เขาค่อยๆวางเมล็ดข้าว พันธุ์ทองคำลงบนโฉนดที่นา ที่ตอนนี้กลับมาเป็นของเขาอีกครั้ง ขอบคุณครับปู่ ผมสัญญาว่าจะรักษามันอย่างดี รางวัลเมล็ดพันธุ์ข้าวทองคำได้พลิกชีวิตชาวนาจนๆ ให้มีชื่อเสียง ลืมตาอ้าปากได้ มีเศรษฐีหลายคนมาขอซื้อข้าวจากเขา เรียวได้เรียนต่ออย่างที่บ้านตั้งใจ ปลายทุ่ง ใต้ร่มไม้ใหญ่ ย่าขาว ยืนมองเงียบๆ เสียงเธอแผ่วอุ่น ป้อมเจ้ากตัญญูต่อแม่ และแม่มะลิกตัญญูต่อข้าว เจ้ารู้จักพอ เข้าใจโลก ไม่ฝืนธรรมชาติ จึงสมควรได้รับพร คำพรนั้นไม่ใช่เงินทอง หากเป็นเพียงลมหายใจใหม่ ที่ไหลกลับเข้าสู่ร่างหญิงชราอย่างแผ่วเบา แม่มะลิ พลิกกาย หายใจโล่งขึ้น อาการปวดท้องหายไป ดวงตาอ่อนโยน ทอดมองลูกชาย สำหรับลูกในคืนนั้น ไม่มีพรใด ยิ่งใหญ่ไปกว่า การได้กุมมือแม่อีกครั้ง จนวันนี้เขาไม่เจอย่าขาวอีกเลย ถามคนแถวนั้น ก็ไม่มีใครเคยเห็นหรือจำได้ ป้อมนั่งแยกเมล็ดพันธุ์ทองคำเป็นถุงๆเอาไว้ พร้อมลงมือปลูกในฤดูกาลถัดไป ในใจนึกถึงย่าขาว ย่าอาจเป็นคนธรรมดา หรืออาจเป็นเทวดา ที่คอยช่วยเหลือ คนที่ทำดีและตั้งใจจริง เขาเงยหน้ามองดูทุ่งข้าวเขียวขจี ลมหอบกลิ่นข้าวโชยมาเบาๆ ราวกับรับรู้คำขอบคุณ